<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก อุบ้าโอ้โหมันโหดไปหรือเปล่านี่จัดไป3แล้วถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว นิ่มแบบเนี้ย คนหรือขี้กันวะนิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ สวัสดีครับหนูๆน้องๆวันนี้น้าค่อมได้มาพากย์เสียงHON ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง โอ้ยเฮ้ยไม่น่าพลาดเลยกดตรงนี้ก็ชนะแล้วอะไรแบบนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ต่อเนื่องกันอย่างค่า2ตัว3ตัว4ตัวเนี่ย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้แม่งช่างจ้ายิ่งกว่าซีนอนอีก หมอยังไม่ทำเลย โอ้ตบกูยังลูกเลี้ยง เฮ้ยตบอยู่ได้กูไม่ใช่ลูกมึงนะ อยู่ในเกมนะ เล่นกันให้สนุกเล่นกันให้เต็มที่เลยนะเล่นดีกว่าติดยา ดีกว่าเที่ยวคบเพื่อนไม่ดีเล่นเกมอยู่กับบ้านเมื่อไหร่ก็สนุกแต่ให้นึกถึงเวลาการเล่าการเรียนบ้างอย่าเอาแต่เล่นนะถ้าเล่นไม่ดูเวลาเล่นไม่ลืมหูลืมตานั่นน่าเป็นห่วงเกมมันมีเพื่อให้สนุกนะเพื่อให้หายเครียดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้วเฮ้ยทุกคนมาดูเฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว <laughs> คนอย่างพี่นะไม่แพ้หรอกนี่พี่ออมมือให้ ไอ้น้องพี่ไม่มีทางเดินแล้วถ้าเดินต่อพี่พี่ก็ต้องเดินบนทางด่วนแล้วเนี่ย นี่น้ามาพากย์HON แม่งโคตรสนุกเลย <laughs>